ปกติแล้วถ้าเราซื้อตั๋วเครื่องบินช่วงที่ไม่ใช่วันหยุดใหญ่นะคะ ราคาก็ยังพอรับได้ใช่ไหมคะทุกคน แต่ถ้าซื้อตอนที่เป็น School Holiday นี่คือโหดมาก อย่างช่วง Summer Flight จากลอนดอนกรุงเทพนะคะ บินแบบตรงสำหรับครอบครัว สี่ คน พ่อแม่ลูกนี่นะคะ ก็ตกอยู่ที่ สี่พัน กว่าปอนด์หรือว่าประมาณ แสนหก แสนเจ็ด เลยนะคะ โอ้โห ราคานี้ต้องบอกว่าเที่ยวหลายประเทศได้เลยนะคะ อันนี้พูดถึงว่าถ้าเที่ยวแถวแถวใกล้ๆอังกฤษนะคะค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าปวดหัวมากๆสำหรับคนที่มีลูกเรียนอยู่ในอังกฤษนะคะ
สวัสดี
นั่นก็คือค่าตั๋วเครื่องบินที่แพงแสนแพง โดยเฉพาะถ้าเราต้องการกลับไทยกับครอบครัวทางบ้าน โอ้โห แค่คิดก็ปาดเหงื่อแล้วนะคะ แต่ไม่กลับทางบ้านก็ไม่ได้เนาะ นานๆทีกลับไทยจะกลับไปคนเดียว พ่อแม่ก็อยากจะเจอหลานใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็เดินทางไปกับลูกคนเดียวก็ลำบาก ก็ต้องเอาสามีไปด้วย แล้วเขาก็ชอบไปเมืองไทยนะคะ ทีนี้พอคิดจะพาลูกไปก่อนปิดเทอม เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายก็ต้องเจอกับกฎหมายของอังกฤษที่บอกว่าห้ามพาลูกออกไปเที่ยวในช่วงปิดเทอม โดยไม่ได้รับอนุญาตจากโรงเรียน ไม่อย่างนั้นจะโดนปรับแล้วก็มีค่าปรับเท่าไหร่มาฟังกันค่ะทุกคน หม่อมเองเคยลองเขียนจดหมายไปขอทางโรงเรียนนะคะ บอกเหตุผลว่า หนึ่ง เพิ่งมีลูกคนเล็ก สอง อยากจะพาลูกไปเจอตายายที่เมืองไทย ก็คือไม่ได้กลับไทยมาตั้ง สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งท้องแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูง โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไปช่วง School Holiday เราไม่มีเงินพอจะจ่ายได้ ซึ่งทางโรงเรียนก็บอกว่าเขาเข้าใจนะ แต่สุดท้ายเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อนุญาตค่ะ เราจะต้องกรอกแบบฟอร์มแล้วก็ส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งโอกาสผ่านน้อยมาก สุดท้ายนะคะ เลยตัดสินใจว่าไม่ทำเรื่องดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เสี่ยงโดนปรับด้วยนั่นเองค่ะ มาฟังกันค่ะว่าถ้าเราพาลูกไป holiday ช่วงเปิดเทอมโดยไม่ได้รับอนุญาต เราจะโดนปรับยังไงบ้างนะคะ ค่าปรับเนี่ยเริ่มต้นที่ หกสิบ ปอนด์ค่ะ ต่อผู้ปกครองต่อเด็กหนึ่งคนนะ ถ้าไม่จ่ายภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน ค่าปรับเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ แต่ถ้ายังไม่จ่ายภายใน ยี่สิบแปด วัน งานเข้าค่ะทุกคน อันนี้อาจโดนขึ้นศาลและถูกปรับสูงสุด สองพันห้าร้อย ปอนด์นะคะ หรือแย่กว่านั้นอาจจะถูกจำคุก สาม เดือน แต่กรณีติดคุกเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ หม่อมคิดว่าเขาน่าจะประมาณขู่ค่ะ คือเขียนเสือให้วัวกลัวอะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าใครจำเป็นจะต้องพาลูกไปต่างประเทศช่วงเปิดเทอมนะคะ ก็ควรขออนุญาตล่วงหน้า แล้วก็ต้องมีเหตุผลหนักแน่นจริงๆค่ะ เช่นจะต้องไปงานศพหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินในครอบครัวเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าอยากจะพาลูกไปเที่ยวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อีกปัญหาหนึ่งที่ต้องคิดคือถ้าเกิดว่าเราใช้วันหยุดไปกับการพาลูกไปไทยช่วงเปิดเทอม พอลูกปิดเทอมจริงๆ เราก็ไม่มีวันหยุดเหลือใช้ค่ะ ซึ่งก็ลำบากมากนะคะ บางบ้านคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานอย่างหม่อมเนี่ยเมื่อก่อนนะคะก็ทำงานสามีก็ทำงานนะคะ ถ้าลูกปิดเทอมอยู่บ้าน เราก็ต้องหยุดงานมาเลี้ยงลูกอีกค่ะ มันก็เป็นปัญหาใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราไปรอช่วงปิดเทอมค่าใช้จ่ายในการบินกลับไทยก็สูงมาก แบบนี้ จะทำยังไงดีล่ะคะทุกคน มีใครมีทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีใครมีวิธีหรือว่าเคยเจอเคสที่อนุญาตผ่านบ้างไหมคะ มาแชร์กันให้ฟังหน่อยค่ะ ผมเดินทางกับลูกเล็กนะคะ ตอนที่น้องมิลลี่เล็กครั้งแรกแบบไม่มีสามี โอ้โห ทุกคนเหนื่อยมาก การเดินทางกับเด็กมันไม่ง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าต้องเปลี่ยนเครื่อง หม่อมเลยเลือกบินตรงตลอดเพราะว่า หนึ่ง เด็กเล็กต้องการความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า flight delay หรือว่าเครื่องบินลงสนามบินกลางดึกเนี่ย มันลำบากมากเลยนะคะ ประสบการณ์เนี่ยเคยรอเครื่องเป็น สิบ ชั่วโมงนะคะ คือทรมานสุดๆ แต่ตอนนั้นเรามีกันแค่สองคนเลยไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะคะ มีกันสองคนจะนั่งจะนอนที่ไหนก็นอนได้ใช่ไหม ที่ผ่านมาก็เคยบินมาหลายสายการบินนะคะ อย่างสายการบินแขกนะคะ ตะวันออกกลาง อันนี้บริการดี แต่ต้องเปลี่ยนเครื่องค่ะ สายการบินจีน อันนี้เคยนั่งไปตอนที่บินกลับไทย เพื่อที่จะรอขอวีซ่านะคะ รู้สึกว่าที่นั่งมันแคบไปนิดค่ะ ก็พอใช้ได้นะคะ แล้วก็มีแอร์คนไทยด้วย การบินไทยอันนี้คือแบบว่า feel เหมือนได้กลับบ้านตั้งแต่ขึ้นเครื่องค่ะทุกคน เพราะว่าพนักงานพูดไทย อาหารไทยคือ ความรู้สึกดีมาก แต่เดี๋ยวนี้น้ำหนักกระเป๋าหายไปเยอะนะ เมื่อก่อนจาก สามสิบ กิโล ตอนนี้ให้แค่ ยี่สิบ กิโลนะคะ ต้องจัดของกันดีๆเลยนะคะ สรุป หม่อมอยากจะถามเพื่อนๆด้วยนะ คือวันนี้เนี่ยนอกจากมาบ่นแล้วเนี่ย ก็อยากจะมาถามมาฟังความเห็นว่าใครเคยมีประสบการณ์ขออนุญาตโรงเรียนพาลูกไปต่างประเทศช่วงเปิดเทอมแล้วก็ผ่านบ้างไหมคะ แล้วก็มันมีสายการบินตอนนี้สายการบินนอสหรอหรือยังไงออกใหม่ที่เริ่มเดือนตุลาคมนี้นะคะ กรุงเทพลอนดอน ห้าพัน นะทุกคน คือร้อยกว่าปอนด์ คือมันจริงเหรอ ใครจองแล้วบ้างคะ คือเบ็ดเสร็จไปกลับเนี่ย มันเท่าไหร่ บางคนเขาบอกว่าต้องจ่ายค่าอาหารเพิ่ม จ่ายค่าผ้าห่มเพิ่ม เบ็ดเสร็จถ้าเกิดว่ามีทุกอย่างเนี่ยเราจะจ่ายเท่าไหร่ ถูกจริงไหมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเคยไปสายการบินอะไรบ้าง ชอบสายการบินอะไรมากที่สุดนะคะ หม่อมเองกลับไทยปีนี้นะคะทุกคน คือกลับครั้งล่าสุดเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง ก็ไม่ได้กลับมาประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะแล้วก็เคยเล่าไปในคลิปที่พูดถึงพ่อแม่สามีชาวอังกฤษก็คือหม่อมไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะตอนนี้
แล้วนะ
แล้วก็สามีทำงานคนเดียวปกติกลับไทย เราจะช่วยสามีออกค่าใช้จ่ายบางส่วนค่ะ แต่ว่าตอนนี้พอเราไม่มีรายได้เนี่ย สามีก็ต้องออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้น้อยมากเลยที่เราจะได้กลับไทย แต่ว่าด้วยการสนับสนุนจากแม่ย่า เราก็มีโอกาสได้กลับไทยครั้งนี้ เพราะว่าเขาช่วยออกค่าตั๋วเครื่องบินส่วนหนึ่งให้กับเราในการกลับเมืองไทย ก็ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ ปีนี้จะได้กลับเมืองไทยแล้วดีใจสุดๆเลย นี่ก็นับวันรอเลยนะ ตอนนี้ก็บอกให้สามีบอกว่านี่เธอไปเอา luggage จากชั้นเก็บของใต้หลังคาลงมาหน่อย ฉันจะแพ็คกระเป๋า สามีบอกว่าอย่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น เราก็บอกว่าเราล้อเล่นแต่ แต่ถ้าได้ก็ดีเนาะ สำหรับหม่อมเองนะคะ รอบนี้ก็กลับไทยช่วงเดือนกรกฎาสิงหาค่ะ ก็เป็นช่วงปิดเทอมพอดีนะคะ ดีใจมาก จะได้พาลูกไปเจอพ่อแม่แล้วก็กินอาหารไทยแบบจุใจยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันนะคะว่าการเดินทางเป็นยังไง ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมวันนี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับหม่อมด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย